ตาวินัยเสือและดอกจะขอบอกขอคนลาขอเล่าเรื่องราวอันมนุษยชาติว่าเราต่างมีรักแท้ในตนที่ใสสะอาดสวยงามนัก มีความรัก เป็นศาสนาก่อนเก่าแก่มานานนาน ที่เคียงข้างสัญชาตญาณแห่งมนุษย์ อันความรักคือสิ่งงดงามที่สุด รักไม่ใช่เพียงการพูดที่รู้เลิศให้ตนมีข้อต่อรองการเรียกร้องแสวงหาแต่ทว่า อันความรักที่แท้ๆนั้นมีจุดเริ่มต้นที่สวยงามได้ยับ มาจากการยอมรับในตัวตนของเราเองยอมให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนปรับปรุงทางจิตวิญญาณของตัวตนเองครั้งใหญ่ ยังไม่ขัดขืนรักจึงเกิดได้ขึ้นแม้ในท่ามกลางของความเห็นแก่ตัว รักไม่อาจเกิดขึ้นใน
อสัญญาภายใต้หนทางแห่งการครอบครองของใครๆมันเป็นเป้าหมายตรงกันข้ามกับเส้นทางที่คนส่วนใหญ่คงจะไม่เข้าใจในรักหากเราหรือท่านกลับกระต่ายป่าสักตัวตัวท่านคงจะต้องจับกระต่ายป่าตัวนั้นมาค้ำคงไว้เชยชมมีหรือจะปล่อยให้มันกระโดดโลดเต้นออกมายังพังท่านก็จับมันขังเอาไว้ในกรง การครอบครอง
แน่นอนว่า ชัยชนะของท่านย่อมได้กระต่ายอย่าเอามาใกล้ชิด อยู่ใกล้ชิดกระต่ายป่าตัวนี้ตลอดเวลาแต่ทว่ามันคือความสุขของท่านไม่ใช่ความสุขของเจ้ากระต่ายน้อยฉันนี้เอ่ย ตาวินัยเสือลายดอกจะเล่าให้ท่านเข้าใจในความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไร อันความรักคือสิ่งงดงามที่สุด รักไม่ใช่เพียงการพูดที่รู้เลิศให้ตนมีข้อต่อรองการเรียกร้องแสวงหาแต่ทว่า อันความรักที่แท้ๆนั้นมีจุดเริ่มต้นที่สวยงามได้ยับ มาจากการยอมรับในตัวตนของเราเองยอมให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนปรับปรุงทางจิตวิญญาณของตัวตนเองครั้งใหญ่ไม่ขัดขืนรักจึงเกิดได้ขึ้นแม้ในท่ามกลางของความเห็นแก่ตัว รักไม่อาจเกิดขึ้นในอาณัสสัญญาภายใต้หนทางแห่งการครอบครองของใครมันเป็นเป้าหมายตรงกันข้ามกับเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เขาจึงไม่เข้าใจในรัก เขาจึงไม่เข้าใจในรัก หากเราหรือท่านรักกระต่ายป่าสักตัวตัว
ท่านคงจะต้องจับกระต่ายป่าตัวนั้นมาขังกรงไว้เชยชมนี่หรือจะปล่อยให้มันกระโดดโลดเต้นออกไปอย่างพัง ท่านก็จับมัน จับมันขังเอาไว้ในกรงกรง นั่นคือการครอบครองแน่นอนว่า
ชัยชนะของท่านยังได้กระต่ายอย่าเอามาใกล้ชิดอยู่ใกล้ชิดกระต่ายป่าตัวนี้ตลอดเวลา แต่ทว่ามันคือความสุขของท่านไม่ใช่ความสุขของเจ้ากระต่ายน้อยเช่นนี้เอ่ยตาวินัยเสือลายดอกจึงเล่าให้ท่านเข้าใจในความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไรล่ะ